ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ขายดีดี เรียบร้อยนะคะ มีอะไรบ้าง ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ วิถีชีวิตคนไทยในนอร์เวย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่หยุดนะคะ เรายังหารายได้เสริมให้กับตัวเองนั่นก็คือไปช่วยเพื่อนทำ catering หรือว่าอาหารในงานจัดเลี้ยงขายนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราทำเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็พอทำเสร็จนะคะ ก็ประมาณห้าโมงเย็น เราก็จะเอาอาหารนำไปส่งค่ะ หลังจากส่งเสร็จนะคะ เราก็ค่อยไปเก็บนะคะ ก็ประมาณเที่ยงคืนนี่แหละค่ะ กว่างานจะเสร็จนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ
ทำไมบ้านนี้เขาวุ่นวายเลย
อ่ะสลัด
มาทิยาส
Nei.
เอ็น เอ็น null
Nei.
ห่วย เอ็น เอ็น tre
Nei.
เอ็น เอ็น two
L. L.
L ฮะ L ลินดา
Nei.
ป๋ามาถึงได้โดนใช้งานเลยนะเนี่ย ดูนะคะ ธุรกิจพันล้านค่ะ ธุรกิจพันล้าน
ใส่ใส่คุณเล
ข้าวต้องทำแบบนี้นะคะ มันถึงจะไม่แห้งค่ะว่าตำแตงบ้านเราค่ะพี่น้องค่ะดำนิดนึงเพราะไม่มีไอ้นั่นแดงกินเท่านี้พอนะคะ นี่คืออะไร ผักดอง น้ำจิ้มเจียว หิวตาสวด
ค่ะพอได้เวลาไปส่งอาหารนะคะ เราก็ขับรถออกจากบ้านเลยค่ะ จุดหมายปลายทางของเราคือในตัวเมืองออสโลนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะ บรรยากาศเข้าตัวเมืองออสโลค่ะ ที่จะไปส่งอาหารนะคะ ก็ช่วงนี้อยู่ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะบรรยากาศก็จะสวยงามมาก
อะไร อะไรอีก
ก่อนเข้าไปที่
ไปซื้อน้ำมันด้วย
งานนะคะ เราก็มีการแกล้งเพื่อนด้วยค่ะ ให้ป๋าไปซื้อของแล้วของอีกจนป๋าเริ่มหงุดหงิดนะคะ จากนั้นเราก็ขับไปต่อค่ะ นี่ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงจุดหมายนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ รถไม่ค่อยติดนะคะ เราแค่ผ่านอุโมงค์เข้าไปค่ะ แล้วก็ ผ่านประมาณ ห้านาทีก็ไปโผล่ในตัวเมืองทันทีค่ะ ก็เรียกได้ว่าการเดินทางในวันหยุดนี่สามารถเดินทางแบบสะดวกรวดเร็วมากค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดู ปลายฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกค่ะ ที่เขาจะเปลี่ยนเวลาค่ะ จากที่เราเคยห่างบ้าน ที่เมืองไทย ห้าชั่วโมงก็จะเปลี่ยนเป็น หก ชั่วโมงค่ะ ก็จะทำให้เรามืดเร็วมากขึ้นนะคะ การเดินทางใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังค่ะ แล้วผู้คนในช่วงหน้าหนาวต้องใช้ใส่เสื้อย้อนแสงนะคะ ถ้าเกิดว่า เดินทางไปในตอนกลางคืนเพื่อที่จะให้รถมองเห็นได้สะดวกรวดเร็ว นี่ก็เป็นใจกลางเมืองออสโลค่ะ เป็น Buss Terminal แล้วก็ออสโลเอส หัวลำโพงออสโลนั่นเองค่ะ ก็ผู้คนก็เริ่มพลุ่นพล่านแล้วนะคะ เพราะว่าวันหยุดเขาก็จะเข้าเมืองไปนั่งทานอาหารไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อพักเป็นการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ เราขับหาที่ส่งอาหารก็ไม่นานนะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อพอไปถึงจุดที่ส่งอาหาร ตรงนั้นก็จอดรถไม่ได้ ดังนั้นเราต้องรีบเอาอาหารลงแล้วก็ไปหาที่จอดค่ะ ค่าจอดรถที่ออสโลก็ แพงนะคะ ดังนั้นเวลาเราจัดเตรียมงานนี้เพื่อความประหยัดในการ ลดต้นทุนค่ะ เราต้องเร่งมือในการจัดนะคะ เร่งทั้งในเรื่องทันเวลา แถมยังต้องมาเร่งทั้งเรื่องในการค่าจอดรถด้วยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเราต้องจ่ายเองนะคะ
เชฟใหญ่เราก็จัดแจงนะคะ เชฟรองก็ดูไปนะคะ <laughs> เราได้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ได้ครึ่งหรือยัง ได้ครึ่งหรือยัง นี่คือสไตล์สวยๆ
อาหารว่างไม่ใช่ อาหารเรียกน้ำย่อย
ให้หมดกับข้าวเราอ่ะ ก็ทำท่าอันนี้ปิดนิดนึง
ทำให้กินในงานเลยนะคะเนี่ย สั่งตรงมาจากประเทศไทย ไม่อร่อยไม่ว่ากันนะคะ ต้องอร่อยแซ่บเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ฉันทำอร่อยเพื่อมาฉัน
เชื่อเลย
ฉันไม่มีเวลาทาน
อุ้ยเป็นตะลุ่ย มันคืออะไรครับคุณ
รับผัดซัก ลอยทั้งลอยเรือ ลอยทั้งลอยเรือครับประมาณ
จะไม่ต้องเทน้ำทิ้งหมดนะ ไม่ต้องไปเก็บไปบ้าน ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ สไตล์ดีดี ที่งานเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารการกินคุณรู้สึกยังไงผลงานวันนี้เสร็จแล้วคุณยังไม่จบนะ เราต้องมาเก็บอีกที นี่คืออาหารนะคะ เชฟของเราก็รอถ่ายรูปนะคะ เพื่อที่จะเข้างาน รอรอไปไหนวะเนี่ย
เมื่อเราจัดการงานเรียบร้อยนะคะ เราก็มาชุมนุมที่บ้านเพชรค่ะ เพื่อที่จะทานอาหารนั่นเอง เมนูของเราก็คือแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ โดยฝีมือพี่สาวของเพชรนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ก็ต้องใช้แบบระมัดระวัง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในนอร์เวย์ของสาวอีสานเป็นอย่างไร เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.